สวัสดีครับ แวะมารีวิวจอ Android นะครับใน Honda Jazz สองพันสิบสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้มีจออยู่แล้วนะครับ แล้วก็จอเก่ามีปัญหาเสียนะครับ หมดอายุการใช้งานเลยมาเปลี่ยนจอใหม่เป็นจอ จอ Android นะครับ ของยี่ห้อ Novel นะครับ Novel Pro นะครับ เป็นจอตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูลูกเล่นนะครับ ว่าลูกเล่นเดิมของตัวรถที่มีมา พอเปลี่ยนจอตัวใหม่ ออปชันเดิมตัวไหนจะจะมีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กดเมนูเข้าไป ออปชันแรกนะครับ ที่ยังคงอยู่นะครับ จอ Jazz หนึ่งสี่หนึ่งห้า จะจอเดิมนะครับ จะบอกการคำนวณน้ำมันนะครับ ว่ารถวิ่งไปกี่กี่กิโล อัตราสิ้นเปลืองเหลือเท่าไหร่นะครับ จอตัวนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มีมาให้เลย นี่ครับ อัตราสิ้นเปลืองของรถนะครับ ตอนนี้น้ำมันเต็มถังวิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบเก้า กิโลนะครับ อัตราสิ้นเปลืองยังไม่ขึ้นเพราะว่าอันนี้เพิ่งเปลี่ยนจอใหม่นะครับ นี่ครับ เขาจะคำนวณให้เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนจอตัวเก่าเลยนะครับ อ่า ออปชันต่อมานะครับ อ่า แอร์นะครับ เปิดแอร์ อันนี้ปิดแอร์อยู่ เปิดแอร์นะครับ จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอรถเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ ขึ้นโชว์ที่หน้าจอรถเลย อ่า อีกอย่างหนึ่งกล้องถอยหลังครับ เข้าเกียร์ถอยหลัง นี่ครับ ตัวกล้องจะมีมุมปรับ ปรับมุมนะครับ เหมือน เหมือนตัวเดิมเลยนี่ครับ สามระดับนะครับ การมองเบิร์ด เอ่อ การมองของกล้องมองหลัง แล้วก็รองรับนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ถ้าติดเพิ่มนะครับ ฝั่งนี้ก็สามารถรองรับได้นะครับ และจอตัวนี้ยังมีออปชัน อี คิว นะครับ สามารถปรับได้ฟังเพลงแนวไหน แจ๊ส ป๊อป นะครับ ล็อกนะครับ อะไรพวกนี้ปรับได้แล้วก็สามารถเลือกโซน ฟังเสียงดัง ฝั่งคนนั่งข้าง คนขับนะครับ คนนั่งหลังสามารถปรับโทนเสียงได้นะครับ อ่ะ ครับมาดูออปชันอื่นนะครับ เอ่อ สมมติว่าจะฟัง เอฟ เอ็ม Radio นี่ครับ ฟัง เอฟ เอ็ม อยู่ ระบบเสียงพวงมาลัยนะครับ เบาเสียงเปิดเสียงนะครับ เน็กเพลงพวงมาลัยก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า และก็สมมติว่าถ้าฟังอยู่ครับกลางคืนมันแยงตาไม่อยากให้ขึ้น สามารถพักออฟหน้าจอได้นะครับ ปิดหน้าจอมืดเสียงเพลงก็มาปกตินะครับ แต่หนึ่งครั้งกลับมาเหมือนเดิม อ่า ออปชันต่อไปนะครับ จอตัวนี้เป็นจอ Android นะครับ ถ้าจะอยากได้แอปพลิเคชันอะไรก็สามารถดาวน์โหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ อันนี้ที่ลงมาให้คร่าวๆมี Look ที วี มี Google Map Facebook นะครับ หรืออ่ะ YouTube นะครับ ที่ลงมาให้นะครับ เบื้องต้น ถ้าลูกค้าต้องการจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้นะครับ อ่า นี่ครับ ออนไลน์ช้าหรือเร็วอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของมือถือนะครับ อ่าครับ
หมดกังวลแม้ลูกๆต้องหยุดเรียนเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
นะครับ next นะครับ ครับเปิดเสียงปิดเสียงที่พวงมาลัยได้เลย ความคมชัดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ อ่ะ ต่อไปแอปพลิเคชันต่อไปนะครับ แผนที่ Google Map นะครับ แผนที่นำทางนะครับ ไปไหนก็สามารถกดค้นหาได้เลยนะครับ นี่ครับ แผนที่นำทางนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ เสิร์ชได้เลย หรือต้องการดูแผนที่ด้วย อยากฟัง YouTube ไปด้วยก็สามารถทำเป็นสองจอได้นะครับ นี่ครับ อ่ะ ฝั่งนี้เป็นแผนที่ละกัน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น YouTube นะครับ ก็สามารถเปิดคู่กันได้เลยนะครับ เล่นพร้อมกันได้เลย นี่ครับ สอง สองจอคู่กันได้เลย หรือจะเป็นพวกทีวีออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็ นี่ครับ กลับไปลุกทีวีอะไรพวกนี้ก็สามารถดูได้ สมมติก็เคลียร์ไปได้เลย หรือต้องการเคลียร์หมดเลยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเคลียร์แอปให้ดู ทีวีออนไลน์ ก็สามารถดูได้นะครับ นี่ครับ ดูได้เหมือนกันแต่ต้องล็อกอินเข้าไปนี้ยังไม่ล็อกอินนะครับ Netflix ก็ดูได้นะครับ นี่ Netflix ดูได้ แต่ก็ต้องเป็นสมาชิกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ แค่ ล็อกอินสมาชิกเข้าไปก็ดูได้แล้วครับ ดูไม่อั้นได้เลยนะครับ เบื้องต้นก็คร่าวๆมีประมาณนี้ สนใจสินค้าก็ แอดไลน์กันเข้ามาถามได้นะครับ